เนี่ยคนทั้งหลาย อยากได้ความสุขความสบาย ไปหาอันนั้นหาอันนี้ ให้มันสุขสบายไม่ใช่ มันไม่ได้สุขสบายเพราะเขาของเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์ ตึกล้านอังคาร พอรับพอนอน พออยู่พอกิน เออมันไม่สบายเพราะอะไรนั้น อะไรสบายแล้ว ทางในบรินัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอะไรเสมอจิตสงบไม่มี อ่าจิตสงบแล้วมีความสุข นี่ความสุขอยู่ตรงนี้ทุกข์ บางคนว่าทุกข์ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีอยู่ที่อยู่ที่อาศัย อ่าอดอยากทุกข์ยากนั่นไม่ใช่ ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ทุกข์นั่นไม่ใช่ ทุกข์เคลื่อนใด ที่ทางโขปนามาภิกขเวทุกขังในจัจจัง ภิกขเวดูก่อนท่านทั้งหลายสัจจังของจริงทุกข์อะไรเล่า ทุกข์เพราะความเกิดชาติทุกขะ ความเกิดเป็นทุกข์ ชราความแก่เป็นทุกข์ พยาธิความเจ็บไข้ได้อภะพยาธิเป็นทุกข์ มันนำไปทุกขังความตายเป็นทุกข์อันนี้กองทุกข์สี่นี้ เราจะทำอย่างไรจะหนีพ้นล่า จะได้มานั่งคืออธิบายธรรมมาแล้วในเบื้องต้น นี่นี่เพื่อจะแก้ทุกข์อันนี้ ทุกข์เพราะความเกิดนี่ ว่าจิตเราสงบแล้ว จิตเราไม่ มันไม่เกิดแล้วมันก็ไม่ทุกข์ อ่า อย่างนั้นแหละมันไม่เกิดแล้วมันก็ไม่แก่ มันไม่แก่มันก็ไม่เจ็บไม่ มันไม่เจ็บก็ไม่ตาย มันไม่ตายก็ไม่ทุกข์ เอออมตะ เราละเกิด เกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็ตายตายแล้วก็ทุกข์ เวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายจีกับกิกรนันตชาติไปแล้วนี่ อ่าลืมหมดเลย ดูที่ อย่าไปลืมที่ต่อไป มันรู้ไว้สิ อ่าจะกี่ภพกี่ชาติมาแล้วนี่ นะ นะ นี่คนบางคนเราเกิดมาไม่เห็นใครมาบอกสักคน มาจากชาติใดชั้นใด จะบอกอะไร แต่ในภพนี้เราอัตภาพนี้ยังมาได้สามภพแล้วเราก็ยังบอกไม่ได้ จำไม่ได้ใครจำได้เล่า ภพหนึ่งอยู่โลกันตรโลก ยังว่าอยู่กันตรโลก นี่ นะ ภพที่สองคือคลอดออกมา แดงแดงนี่ นี่ภพที่สามนี่ใหญ่แล้วนี่ นึกได้ไหมอยู่ใน ในครรภ์ ฮะเป็นยังไง ทุกข์ขนาดไหน อ่าลืมเมื่อหรอ แต่ตอนนี้จะมา ชาติอื่นอะไรแต่ชาตินี้ก็ยังจำไม่ได้แล้ว นะอยู่ในครรภ์มันทุกข์ขนาดไหนเราดูสิ เดี๋ยวโลกกันตานรกโลกกันตามืดหมด เอออยู่นั่น โอ้ยขอข้าพเจ้าพ้นพ้นนรกลูกนี้ ภาวนาไปยังเล่นสนเด้ถาม สนเด้บุญโด คนเล่นสนอาตมาไม่ได้เล่นหรอก อาอาอีอีอูอูเอโอกาไก่จ้าเสีย โอ้ขอข้าพเจ้าพ้นพ้นนรกลูกนี้ อ่า ให้พ้น แสนทุกข์จะตกอยู่ในหลุมมูดหลุมคูด ไม่หลุมมูดหลุมคูดที่คันของมันดาว่าไงเล่า รู้ว่าไงไม่ตกเหรอ อ่า อะไร มันตกใจลืมมาละมันจะคลอดตะเบหันนะ ลุดโดนจะคันหัน ท่านเปรียบมนุษย์โดนจะคันเปรียบอุปมามันก็ตกลงจากเสียวลอยชั่วชั่วบุรุษ ลืมมัดคำภาวนาตกใจ เออ เริ่มหมดสลบไป ขอดบะจัง ยังตั้งใจได้ ยังเหลือแต่ตัวอกับตัวงอเท่านั้นอาอาอีอีอูเอลลืมมัด ยังเหลือแต่ตัวอกับตัวงอทั้งพอขอดตั้งใจได้ อังนี้ อังนี้ แหม ยังเหลือเท่านั้นเด็ก แต่ นานมาลืมหมดละ เพราะโตไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย อย่างนี้ล่ะคนเรา เราฟังให้ล่ะ อ่า จ่ายไหมล่ะ นั่น จำไว้ต่อไป คนยังเรียนสนเอาละวะพอสมควรแล้วนะ นะ เออครับละ เอาละลาท่านทั้งหลายนะมีความสุขความเจริญอธิบายฟังละ อืม